ลงฟมโอ้โห โอ้ โห ไหลครับพี่น้องครับนี่ไหล นี่ไหล นี่ไหลเห็นเห็นเลยครับพี่น้องครับนี่ ล้างลูดให้ขาวขาวขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะขาวอวบ นี่ ว้าบ ในเบ็ด นี่ไปปักเบ็ดมาเมื่อคืนนี้ครับ โอ้ย สองตัวสามตัวเรื่องแล้วพี่น้องครับวันนี้เมนูของเราจะไปผัด ผัดอะไรก็ไปดูตั้งกระทะเทน้ำมันแล้วพี่น้องครับ นี่พริกที่เราโขลกลงเอาลงไปเลยครับพี่น้องครับ อืม หอมครับพี่น้องครับหอมหอม อืม อ่า เอาน้ำล้างครกลงครับพี่น้องครับอุ้มอุ้ย เฮ้ย โอ้ ร้อนร้อนครับพี่น้องครับนี่
ไม่ถึง
โอ้ นี่มาแล้วครับวัตถุดิบของเราคือปลาไหลนั่นเองครับพี่น้องครับนี่ลงกระทะไปแล้วอู้
ช่วงมันสปีกรอบสุดท้ายอ่ะ
นี่ครับโอ้โหเริ่มหอมแล้วครับพี่น้องครับนี่
ห่างหายไปหลายคนแล้วเนี่ย
เอาละเอา น้ำตาลลงนิดนึงเกลือเกลือ เกลือหวาน
จี้มาแล้วจี้ไปทีนี้
ตามด้วยรสดีนิดหน่อยครับพี่น้องครับเพื่อความนัวครับพี่น้องครับ เออ อู้น้ำมันหอยนิดหน่อย อุ้ย เออนี่โอ้ยเดี๋ยวเราใบกะเพราลงครับพี่น้องครับนี่เอาใบกะเพราลงเต็มกระทะเลย อืม
แตกเลย
อ้าวคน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 โอ้โหหอมใบกะเพราครับพี่น้องครับตอนนี้ อืม
ให้ให้อ่ะ
โอ้ย ข้าวร้อนๆครับพี่น้องครับนี่ ลงฟม โอ้โห เออ
เพราะกองลิน
ลงมาเลยเขาเต่าก็ได้
มีหนึ่งขวดของที่ว่าเสียเสียมวยให้แก
อืม โอ้โห
ที่เรามากิน แล้วก็บุหรี่บุหรี่วันนั้นซองนึงไอ้วันที่ว่าอะไรวะ
นี่
ไอ้วันที่ว่าถูก
โอ้ครับพี่น้องครับ
ไอ้ไอ้วันที่ว่าที่
เต็มกระทะเลยครับพี่น้องครับนี่โอ้
หวยอ่ะแต่บุหรี่นั่นมันเป็นส่วนตัว
ย อือหื
ไปบ้าน
อ โอ้
มวยไทยเยอะ
กระทะใหญ่ๆครับพี่น้องครับ ไปชิมกันเลยครับพี่น้องครับนี่ อืมโอ้นี่ครับนี่
อุ้ยตายแล้ว
ชิ้นใหญ่ๆเลยครับนี่ เอ้ย
ใส่นี่ไว้ก่อนเพราะว่า เดี๋ยวมองเจ๋ง